สวัสดีครับ ผมเห็นมีคนสอบถามเข้ามานะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการฉีดวัคซีนเข้าใต้ชั้นผิวหนังนะครับ หรือ Intradermal injection นั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมเคยพูดไปแล้วนะครับ แล้วก็อยากจะเอามาย้ำอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับท่านซึ่งพิจารณาในการจะฉีดวิธีนี้นะครับ หรือท่านซึ่งสอบถามเข้ามาแล้วอยากจะไปฉีดวิธีนี้ ท่านจำเป็นจะต้องทราบเรื่องอะไรบ้างนะครับ ก็พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ สำหรับการฉีดวัคซีนใต้ชั้นผิวหนังนี่มันมีที่มาอย่างไรนะครับ ก็ มันมีสาเหตุหลักๆอยู่หลายอย่างนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ อย่างแรกก็คือ มันเป็นการที่เราสามารถประหยัดวัคซีนได้นะครับ เพราะว่าถ้าฉีดใต้ชั้นผิวหนังเนี่ยมันใช้วัคซีนปริมาณน้อยนะครับ แต่น้อยแค่ไหนนั้นเดี๋ยวจะต้องไป ฟังต่ออีกทีหนึ่งนะครับ มันทำให้เราสามารถมีวัคซีนที่เพิ่มขึ้นได้นะครับ เวลาที่เราใช้ปริมาณน้อยลงเนี่ยก็จะสามารถแจกจ่ายให้กับประชากรของโลกเราได้จำนวนเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้คืออันแรกเนื่องจากว่าวัคซีนเนี่ยมันมีไม่เพียงพอแล้วบางประเทศเขาไม่มีกำลังที่จะได้วัคซีนพวกนั้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะฮะ ซึ่งก็เป็นสาเหตุเดียวกับการที่บางประเทศเนี่ยเขามีการทดลอง ให้วัคซีนในขณะที่เป็นโดสลดลงนะครับ เมื่อเมื่อเทียบกับวัคซีนต้นแบบ เช่นว่าให้ครึ่งหนึ่งของโมเดอร์นาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่านี่ก็เป็นการที่เขาจะประหยัดวัคซีนนะฮะ ต่อมาอันที่สองก็เป็นเรื่องความกังวลเกี่ยวข้องกับการเกิดผลข้างเคียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลข้างเคียงที่เป็นทั้งร่างกายหรือที่เรียกว่า systemic นะครับ reactogenicity นะครับ หรือว่าเป็น ผลข้างเคียงชนิดที่มันเป็นเฉพาะ เฉพาะชั่วชั่วบริเวณ เช่นบริเวณที่ท่านฉีดเข้าไปตรงกล้ามแขนอย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็น local reaction นะครับ คือผลข้างเคียงที่คนเขาไม่ชอบกันเนี่ยก็คือเป็นผลข้างเคียงที่ชนิดที่เรียกว่าเป็น systemic นะครับ ก็คือมีไข้สูงนะครับ ปวดเมื่อยตามร่างกายปวดข้อนะครับ บางคนมีอาการกรดไหลย้อนกำเริบนะฮะ มีเหนื่อยหอบ มีใจเต้นแรง บางคนก็กังวลว่าอาจจะเกิดเรื่องของการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ หรือในกรณีของ ไวรัสเวกเตอร์วัคซีนนะครับ ตัวตัวเวกเตอร์วัคซีนตัวนี้เนี่ยมันก็มีการรายงานที่เกี่ยวข้องกับการเกิดลิ่มเลือด หรือว่าการเกิดเกล็ดเลือดต่ำร่วมด้วยนะครับ ซึ่งพวกนี้ก็มีบางคนเขาสงสัยว่าเออมันอาจจะเกิดจากการฉีดเข้าเส้นเลือดนะครับ ซึ่งถ้าเราฉีดเข้าใต้ชั้นผิวหนังเนี่ยโอกาสในการเกิดพวกนี้เราเชื่อว่ามันจะต่ำลงเหตุผลเพราะว่าข้อแรกเราใช้โดสที่ต่ำลงกว่าการฉีดเข้ากล้ามนะครับ ข้อที่สองก็คือว่าถ้าเราฉีดเข้าใต้ชั้นผิวหนังได้เนี่ยบริเวณนั้นมันไม่ค่อยมีเส้นเลือดดังนั้นโอกาสที่วัคซีนมันจะเข้าเส้นเลือดเนี่ยเป็นไปได้น้อยลงนะครับและต่อให้มันเข้าไปได้เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าปริมาณที่เราใช้เนี่ยมันลดลงนะฮะมันก็โอกาสที่จะเข้าไปก็ยิ่งยากขึ้นนะครับหรือว่าเข้าไปก็ไม่ค่อยเกิดปัญหานะฮะนี่จะเป็นที่มาของการที่เรา มีคนสนใจจะทำการฉีดแบบใต้ชั้นผิวหนัง ซึ่งจริงๆมันก็มีการทดลองมากับวัคซีนชนิดอื่นๆบนโลกเราแล้วนี้นะครับว่ามันมีผลดีนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคงต้องมาดูรายละเอียดว่าก่อนที่เราจะทำแบบนั้นเราจะต้องทำอะไรได้บ้างนะครับ อ่า อันที่สามที่ ถามว่าทำไมถึงมีการพิจารณาวิธีนี้นะครับ อันนี้เป็นในแง่ของกลไกการออกฤทธิ์นะครับ สมมุติว่าถ้าเราฉีดวัคซีนเข้ากล้ามเนื้อของเราเนี่ยครับ ตัวสิ่งที่อยู่ในวัคซีนของเราเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ จะเป็นไวรัสเวกเตอร์หรือจะเป็นเชื้อตาย หรือจะเป็น Novavax ที่เป็นโปรตีน subunit ก็ตามนะครับ มันเข้าไปบริเวณนั้นน่ะสิ่งที่เราต้องการก็คือให้มันไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันที่ สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้สร้างอาวุธขึ้นมาต่อต้านของกับกับตัวเชื้อโรคได้นะครับ อันนี้เรียกว่า adaptive immunity นะครับ ซึ่ง ตัวนี้เนี่ย สิ่งที่จะต้องทำก็คือข้อแรกการฉีดเข้ากล้ามเนี่ยมันจะต้องหาเซลล์ซึ่งสามารถที่จะไปตรวจจับสิ่งแปลกปลอมได้ อันนี้ก็คือเรียกว่า antigen presenting cell นะครับ ซึ่งเซลล์เหล่านี้มันก็จะลอยไปลอยมาในเลือดนะครับ หรือว่าบางครั้งมันก็เข้ามาในกล้ามเนื้อหรือว่าเนื้อเยื่อต่างๆ เพื่อมาตรวจสอบพวกนี้ได้นะครับ พอตรวจสอบเสร็จปุ๊บมันเอาไปไหนฮะ ก็เอาไปสู่ต่อมน้ำเหลืองของเรานี่แหละครับ แล้วเวลามันเอาไปสู่ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ท่านมีอาการปวดบวมต่อมน้ำเหลืองได้ เช่นบริเวณรักแร้ที่อาจจะมีการบวม หรือว่าตรงต่อมน้ำเหลืองที่คอตรงไหปลาร้าอย่างนี้เป็นต้นนะฮะนี่เป็นปกตินะครับของวัคซีนนะฮะที่มันจะต้องเจอได้นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราฉีดเข้ากล้ามเนื้อเนี่ยนะครับมันมีความแตกต่างจากการฉีดเข้าใต้ชั้นผิวหนังอย่างหนึ่งก็คือในกล้ามเนื้อเนี่ยโอกาสที่เซลล์พวกนี้มันจะวิ่งมาเจอเอา เอา ตัวพวกวัคซีนเนี่ยมันจะน้อยกว่านะครับ เนื่องจากว่าเซลล์เหล่านี้ในกระแสเลือดมันมีไม่ได้เยอะมากนะครับ กว่ามันจะมาถึงก็อาจจะช้า หรือว่าอาจจะต้องรอมันเรียกพรรคพวกอะไรเข้ามาบริเวณนั้นเยอะๆ มีการสร้างสารการอักเสบเยอะๆ เพื่อที่จะดึงเอาเซลล์เหล่านี้มานะครับ แต่การฉีดเข้าใต้ชั้นผิวหนังนั้นจริงๆมันเหมือนเป็นการฉีดเข้าไปที่บ้านของเซลล์พวกนี้เลยนะครับ เพราะเซลล์ antigen presenting cell เนี่ยมันมักจะอยู่ใน ชั้นผิวหนัง ซึ่งมันมีเซลล์พวกนี้มันมีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เวลาที่เราเกิดการบาดเจ็บเกิดการ เวลาที่เราหกล้มหรือมีมีดบาดหรืออะไรพวกนี้นะครับ เวลาสิ่งแปลกปลอมมันเข้าไปทางแผลเราเนี่ยเซลล์เหล่านี้มันจะต้องอยู่แถวแถวนั้นเหมือนยามเฝ้าบ้านนะครับ ว่ามันเจอแล้วเราต้องรีบไปบอกศูนย์บัญชาการมันนะครับ ซึ่งก็คือต่อมเหลืองนั่นเองนะฮะเซลล์เหล่านี้ก็คือ dendritic cell นะฮะ dendritic cell ก็ลักษณะ คล้ายๆเป็นกลมๆแล้วมีหนวดหย่อยๆออกมารอบๆตัวมันนะครับ ซึ่งตัวนี้ไอ้หนวดพวกนี้มันจะไป ตรวจจับไอ้พวกแอนติเจนพวกนี้หรือว่าตัววัคซีนหรือสิ่งแปลกปลอมได้นะครับพอมันตรวจเสร็จปุ๊บมันก็รู้สึกว่าไอ้นี่เป็นตัวแปลกประหลาดละเราต้องเอาไป วางแผนเพื่อสร้าง ภูมิคุ้มกันออกมากำจัดมันนะครับ จึงเป็นที่มาของการที่เราฉีดเข้าไปใต้ชั้นผิวหนังเราจะเจอไอเซลล์พวกนี้มากกว่า ก็ใช้ปริมาณที่น้อยกว่า ดังนั้นมันจึงสามารถที่จะกระตุ้นภูมิคุ้มกันที่เราต้องการจะกระตุ้นได้ดีกว่าการฉีดแบบกล้ามเนื้อนะครับ ข้อเสียของการฉีดแบบใต้ชั้นผิวหนังเนี่ยก็คือข้อแรกมันต้องอาศัยความชำนาญนะครับ มันฉีดเนี่ยยากเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่มีความชำนาญไม่ได้หัดมาก่อนเนี่ยนะครับอาจจะฉีดผิดนะครับ แล้วก็ฉีดลึกลงไปกว่านั้นก็เลยเลยที่อยู่ของเซลล์เหล่านี้ไปนะครับ ซึ่งถ้าลงไปเลยกว่านั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ผลก็ได้นะครับ หรือว่าบางทีผลที่ได้อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ อันนี้คืออันที่เรากังวลกันนะฮะ ต่อมาก็คือ เวลาที่เราฉีดเข้าใต้ชั้นผิวหนังเนี่ยมันไม่สามารถใช้เข็มปกติที่เราฉีดเข้ากล้ามได้นะครับ มันต้องใช้เข็มชนิดพิเศษนะฮะซึ่งเป็นเข็มชนิดเล็กนะฮะแล้วพวกนี้ก็จะต้องอทำการจัดหาเข็มเหล่านี้แจกจ่ายให้ทั่วนะครับไม่ฉะนั้นเนี่ยเรามีเข็มปกติธรรมดาเราจะใช้ไม่ได้นะครับเราต้องเปลี่ยนชนิดเข็มนะฮะคล้ายๆกับเข็มอินซูลินที่มันเป็นเข็มเล็กๆนะครับซึ่งจะแตกต่างจากกรณีเข็มที่ใช้เจาะเลือดหรือเข็มที่ฉีดกล้ามเนื้อซึ่งเข็มลักษณะพวกนี้มันก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันไปท่านที่เคยฉีดยาก็คงจะทราบนะครับหรือว่าท่านที่ฉีดอินซูลินให้ตัวเองอยู่ประจำก็คงจะทราบว่าเข็มอินซูลินของท่านเนี่ยมันเล็กนะฮะเมื่อเทียบกับเข็มที่เขาเจาะเลือดท่านหรือว่าเข็มที่เขาฉีดยาท่านนะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องจัดการถ้าเราจำเป็นจะต้องใช้วิธีการฉีดใต้ผิวหนังนะครับซึ่ง อันนี้ก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของผู้จัดหาในแต่ละประเทศเขากันเลยนะครับซึ่งผมก็คงไม่ลงไปถึงตรงนั้นนะฮะอ่าทีนี้ต่อไปก็คือเรื่องของการแบ่งวัคซีนอ่ะเราจะใช้โดสเท่าไหร่กันแน่นะครับเรื่องนี้เดี๋ยวมาลงรายละเอียดกันเลยนะฮะ ปัจจุบันเนี่ยนะครับก่อนที่เราจะมีการอนุญาตให้ใช้วัคซีนชนิดต่างๆของโควิดในการฉีดฉีดเข้ากล้ามเนี่ยเรามีการทดลองเฟสแรกก็คือเราต้องทดลองก่อนว่ามันปลอดภัยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับต่อมาเราต้องดูว่ามันได้ผลแค่ไหนนะครับที่สำคัญคือเราจะต้องมีการทดลองชนิดที่เรียกว่า dose finding นะครับหมายความว่าเราจะต้องรู้ก่อนว่าโดสแค่ไหนเนี่ยมันถึงจะกระตุ้นภูมิต้านทานได้อย่างที่เราต้องการนะครับ การฉีดวัคซีนเข้ากล้ามเนี่ยเขาทำ dose finding มาเรียบร้อยแล้วนะครับเขาถึงออกมาสู่การที่ทดลองกับคนจำนวนหมู่มากนะครับ แต่การฉีดเข้าใต้ชั้นผิวหนังเนี่ย dose finding ปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีนะครับยังมีแค่การทดลองดูว่าเออเราเราเดาละนะโดสน่าจะประมาณขนาดนี้แหละลองดูแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วมาดูซิว่าผลมันจะเป็นยังไงนะฮะดังนั้นเรื่อง dose finding นี่สำคัญมากเพราะว่าเราไม่สามารถบอกได้ว่าโดสแค่ไหนมันจะได้ผลอย่างที่เราต้องการหรือเปล่าเพราะว่าการที่เรามีวัคซีนรูปแบบใหม่ในการฉีดแบบใหม่สิ่งที่เราต้องการให้ได้ก็คือ หนึ่ง อย่างน้อยต้องเทียบเท่ากับวัคซีนชนิดที่ฉีดด้วยวิธีเข้ากล้ามเหมือนเดิมครับอย่างน้อยต้องเท่ากันนะถ้ามันด้อยกว่าอย่างนั้นก็อาจจะไม่ได้ผลนะครับถ้าด้อยกว่าก็อาจจะต้องด้อยกว่าไม่มากแล้วก็จะต้องมาคิดว่าเออถ้ามันด้อยกว่าเนี่ยจะต้องฉีดบูสต์บ่อยขึ้นไหมนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะฮะซึ่งนั้นก็ต้องเป็นปัญหาของการที่เราจะต้องไปแก้กันอีกทีหนึ่งนะครับในการที่เราฉีดแบบนี้นะฮะ อ่ะทีนี้ถามว่าเออแล้วปัจจุบันมันมีงานวิจัยอะไรบ้างเกี่ยวข้องกับการฉีดใต้ชั้นผิวหนังในกรณีของวัคซีนโควิดนะครับ เท่าที่ผมหาได้นะครับเรื่องนี้ผมเคยพูดไปแล้วตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่ค่อยมีหลักฐานอะไรเท่าไหร่ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีหลักฐานอยู่ดีนะครับผมจะแนบหลักฐานทางวิชาการไว้ให้ท่านอ่านสองเรื่องนะครับเรื่องนึงเป็นของประเทศไทยเลยนะครับอันนี้น่าภูมิใจมากนะครับเรื่องที่สองเนี่ยจะเป็นของประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับอันที่สามนี่ผมหาไม่เจอจริงๆแต่ว่ามันเคยมีการพยายามจะทดลองก็คือการทดลองด้วย แอสตราเซเนกานะครับฉีดเข้าใต้ชั้นผิวหนังนะครับ ซึ่งพวกนี้จะแตกต่างกันหมดตัวที่ผมมีข้อมูลก็จะเป็นตัวของ Pfizer และ Moderna นะครับโดยทางของประเทศไทยที่ทำการทดลองเนี่ยเขาใช้ Pfizer นะครับโดยเขาแบ่งเป็น การการฉีดที่เป็นชั้นผิวหนังนะครับในโดสที่ต่ำลงมาก็คือโดสหนึ่งในห้าของโดสเต็มไฟเซอร์โดสเต็มไฟเซอร์ก็คือสามสิบไมโครกรัมนะครับนี้เขาก็ใช้แค่หกไมโครกรัมนะครับซึ่งก็ลดลงมาห้าเท่านะครับรวมรวมถึงเขาตรวจดูด้วยว่าถ้าฉีดเข้ากล้ามด้วยวิธีนี้นะฮะแต่ว่าใช้โดสที่ต่ำลงมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็มีการฉีดแค่ครึ่งหนึ่งกับการฉีดเต็มโดสเขาก็ดูนะฮะ ของอันนี้เนี่ยเขาทำในคนที่เคยฉีดซีโนแวคมาแล้วสองเข็มหรือเชื้อตายมาแล้วสองเข็มนะครับแล้วก็มาดูเทียบกันนะฮะเขาพบว่า อันนี้เนี่ยประสิทธิภาพในการกระตุ้นแอนติบอดีเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่ว่ามันก็ยังสู้แบบเต็มโดสของฉีดเข้ากล้ามไม่ได้นะครับ แล้ว มันอาจจะไม่แตกต่างกันมากแต่ที่แตกต่างกันอย่างหนึ่งก็คืองานชิ้นนี้เนี่ยเขาตรวจการทำงานของ T cell ที่เราต้องการด้วยนะครับ ย้ำอีกทีนะครับแอนติบอดีก็คือมันเป็นโปรตีนที่ลอยไปลอยมาในร่างกายเรามันเป็นการป้องกันการเกิดอาการขึ้นมานะครับส่วน T cell หรือภูมิคุ้มกันแบบเซลล์เนี่ยจะมีหน้าที่กำจัดเซลล์ซึ่งมันติดเชื้อไปแล้วเพื่อไม่ให้เรามีอาการหนักนะครับ T cell สำคัญเพื่อป้องกันไม่ให้เรามีอาการหนักดังนั้นถ้าเราสามารถกระตุ้น T cell ได้ดีเนี่ยจะโชคดีมากนะครับ อันนี้เขาก็ตรวจมาเขาเจอว่าการฉีดเข้าใต้ชั้นผิวหนังเนี่ยมันจะกระตุ้น T cell ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะอันนี้ก็ก็อาจจะเป็นในแง่ของโดสหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะครับก็คงต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะอันนี้เป็นงานของประเทศไทยส่วนผลข้างเคียงนั้นก็ไม่ได้เจอเยอะอะไรนะครับผลข้างเคียงชนิดที่ฉีดเข้าใต้ผิวหนังเนี่ย ผมเคยทำนายไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่ามันควรจะต้องเกิดอะไรบ้างนะครับก็คือข้อแรกเนื่องจากมันฉีดเข้าไปที่บ้านของเซลล์ซึ่งจะต้องอ่า ตรวจจับผู้บุกรุกเนี่ยเข้ามาในร่างกายเลยนะครับแน่นอนว่าเซลล์พวกนั้นมันจะต้องเอ่อเยอะแยะไปหมดมันจะต้องเกิดปัญหาขึ้นมาหรือเกิดอาการขึ้นมาเฉพาะที่เยอะหน่อยเช่นอาการคันเนี่ยจะเจอเยอะกว่านะครับฉีดเข้าใต้ผิวหนังแน่นอนมันจะต้องนูนขึ้นมาเป็นตุ่มนะถ้ามันไม่นูนขึ้นมาเป็นตุ่มนะไม่เรียกฉีดใต้ใต้ผิวหนังนะครับจะนูนขึ้นมาเป็นตุ่มแล้วก็จะมีอาการคันตรงนั้นเยอะอาจจะมีการเปลี่ยนสีของผิวหนังนะครับเช่น มันอาจจะสีเข้มขึ้นตรงนี้ก็คือเป็นการอักเสบของผิวหนังซึ่งโดยทั่วๆไปอย่างเช่น ถ้าเราไปหกล้มมาเวลาช่วงที่มันกำลังจะเริ่มอักเสบหรือหายเนี่ย แผลเรามันอาจจะสีคล้ำขึ้นนะครับอันนี้ก็เรียกว่า hyperpigmentation อันนี้ซึ่งก็เราเจอได้บ่อยๆสำหรับการที่เราไปทำอะไรกับผิวหนังนะครับอันนี้เจอเยอะกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ เนื่องจากว่ามันไปกระตุ้นเซลล์เหล่านี้ซึ่งจะต้องนำไปสู่ศูนย์บัญชาการของมันก็คือต่อมน้ำเหลืองนะครับแล้วเซลล์เหล่านี้ที่เข้ามาอยู่แถวๆนั้นมันเยอะมากนะครับเนื่องจากเป็นบ้านของมันเลยนะครับฉีดเข้าไปตรงบ้านมันเลยนะฮะเซลล์เหล่านี้ ทุกๆตัวที่อยู่แถวนั้นอ่ะก็จะวิ่งเข้าไปที่ต่อมน้ำเหลืองเราหมดพร้อมกันเลยพอพร้อมกันปุ๊บเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเกิดภาวะต่อมน้ำเหลืองโตง่ายกว่าหน่อยนึงนะครับ ง่ายกว่าหน่อยนึงนะอย่างที่สามก็คือเนื่องจากว่ามันเป็นปฏิกิริยาเฉพาะที่ มันไม่ใช่เป็นการ แบบสุ่มที่จะต้องใช้การอักเสบเยอะๆเพื่อเรียกเซลล์เหล่านี้เข้ามาเก็บกินเอาเอาสิ่งแปลกปลอมดังนั้นการเกิด systemic inflammation หรือว่าการเกิดผลข้างเคียงเช่นไข้ปวดเมื่อยตามร่างกายกรดไหลย้อนใจสั่นเหนื่อยง่ายพวกนี้อาจจะน้อยกว่านะครับแล้วมันก็ควรจะน้อยกว่าด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าการฉีดเข้ากล้ามเนี่ยมันจะต้องเรียกเซลล์เหล่านี้มาและการที่เราจะเรียกเนี่ยมันจะต้องเหมือนกับเราต้องตีสัญญาณเราป่าวร้องให้ให้เซลล์เหล่านี้มาแถวๆนี้นะเพราะว่ามันผิดปกติแล้วไอ้การที่เขามีเซลล์ บริเวณนั้นเนี่ยหลั่งสารอักเสบพวกนี้ออกมาจะทำให้เกิดการอักเสบทั่วร่างกายได้มากขึ้นแล้วก็จะเกิดอาการปวดกล้ามเนื้อตรงนั้นได้มากกว่าถ้าเป็นการฉีดเข้ากล้ามนะครับ แล้วที่สำคัญก็คืองานชิ้นต่อไปนั่นเอง นะครับงานชิ้นต่อไปมาจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ เนเธอร์แลนด์เนี่ยนะครับเขาก็ทำแต่ว่าเขาทำกับวัคซีนของโมเดอร์นานะครับของโมเดอร์นาเนี่ยเขาก็มาแบ่งแต่เขาทำในคนที่อายุน้อยแข็งแรงนะครับอายุประมาณสักสามสิบแข็งแรงนะครับแล้วก็ดูโมเดอร์นาชนิดที่ฉีดเข้าใต้ชั้นผิวหนังแล้วร่วมเมื่อเทียบกับการฉีดเข้ากล้ามนะครับโดยโดสที่เขาใช้เนี่ยก็จะต่ำลงมานะครับก็คือโดสหนึ่งในห้ากับหนึ่งในสิบนะครับก็คือสิบไมโครกรัมกับยี่สิบไมโครกรัมนะครับโดสเต็มของโมเดอร์นาเนี่ยคือหนึ่งร้อยไมโครกรัมนะซึ่งมันจะแตกต่างจากไฟเซอร์นะครับดังนั้นสองอันนี้อาจจะมาเทียบกันตรงๆไม่ได้นะครับ แต่ว่าเราทราบในปัจจุบันว่าประสิทธิภาพของโมเดอร์นาเนี่ยปัจจุบันสูงกว่าของไฟเซอร์นะครับ อ่ะทีนี้มันก็อาจจะเป็นที่มาของการที่เขาใช้โดสน้อยกว่าเช่นหนึ่งในสิบหรือหนึ่งในห้าเป็นต้นของตัวต้นแบบนะครับเขาก็เจอว่า ประสิทธิภาพในการกระตุ้นภูมิต้านทานชนิดแอนติบอดีของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับโดสที่เป็นหนึ่งในห้าเนี่ยจะดีกว่าโดสที่เป็นหนึ่งในสิบนะครับ โดสสูงกว่าดีกว่านะครับอันนี้ถูกต้องนะครับซึ่งก็ไปตรงกับข้อมูลการฉีดกล้ามเนื้อชนิดที่บอกว่าเออฉีดครึ่งโดสกับการฉีดเต็มโดสเนี่ยฉีดเต็มโดสภูมิต้านทานสูงกว่าแน่ๆอยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่ได้แปลกใจนะครับ แต่ว่าการฉีดที่โดสสูงขึ้นมาเนี่ยก็จะมีผลข้างเคียงตามมาเช่นกันผลข้างเคียงก็อย่างที่ เราได้ทำนายไปเมื่อกี้แล้วนะครับว่าหนึ่งมันมีอาการคันมากกว่านะครับมันมีอาการต่อมน้ำเหลืองอักเสบได้ง่ายกว่านะครับในกรณีที่ฉีดเข้าใต้ชั้นผิวหนัง นะเมื่อเทียบกับการฉีดเข้าใต้ชั้นผิวหนังที่ขนาดโดสต่ำกว่าเนี่ยอาการพวกนี้จะไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็อาการที่ เราฉีดเข้ากล้ามเนื้อเนี่ยนะครับต่อมน้ำเหลืองอักเสบหรือว่าอาการคันบริเวณที่ฉีดเนี่ยมันจะน้อยกว่าการฉีดแบบใต้ชั้นผิวหนังนะครับอ่าตรงนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆแต่ว่าก็ต้องรอข้อมูลที่เยอะก่อนนะครับเพราะว่ารายงานสองอันนี้ที่ผมเอามาเนี่ยนะครับมันเป็นการตรวจสอบกับคนที่แข็งแรงอ่าอายุไม่มากนะครับรวมทั้งไม่ค่อย ไม่ได้ไม่ได้มีจำนวนตัวอย่างเยอะนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากการที่เราเอาวัคซีนชนิดฉีดเข้ากล้ามเนื้อออกมาใช้นะตอนนั้นทำกับคนเป็นหมื่นคนนะครับเป็นหมื่นคนนะ ซึ่งจะตรงนี้จะแตกต่างกันดังนั้น ถ้าเราจะไปฉีดเข้าใต้ผิวหนังจริงๆเนี่ยสิ่งที่เราต้องรู้นะครับในปัจจุบันนี้ผมบอกเลยครับว่าข้อมูลเนี่ยจะยังไม่เพียงพอที่จะให้ทุกๆประเทศแนะนำการฉีดวิธีนี้นะครับจะยังไม่สามารถแนะนำได้อย่างเต็มปากเต็มคำเพราะว่าข้อมูลมันไม่พอนะครับ ทีนี้ ถามว่าผมคิดว่ามันควรจะต้องฉีดใต้ใต้ผิวหนังไหมผมคิดว่าดีครับนะโดยส่วนตัวคิดว่าดีแล้วก็มันกระตุ้นภูมิต้านทานได้สูงนะครับแต่สิ่งที่เราจะต้องคิดต่อไปก็คือแล้วมันต้องใช้โดสเท่าไหร่ วัคซีนตัวไหนต้องใช้โดสเท่าไหร่นะครับอ่าต้องหาให้ได้ก่อนนะครับว่าโดสแค่ไหนถึงจะเรียกว่าดีและโดสนั้นกระตุ้น T เซลล์ได้ดีแค่ไหนนะครับเมื่อเทียบกับการฉีดแบบกล้ามเนื้อนะครับนอกเหนือจากนี้คือถ้ามันกระตุ้นได้ดีจริงแล้วเมื่อไหร่จะต้องฉีดกระตุ้นซ้ำนะครับตรงนี้นี่อาจจะแตกต่างจากการฉีดในกล้ามเนื้อนะครับซึ่งก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ อ่าสำหรับท่านซึ่งอยากจะไปฉีดตอนนี้หรือท่านซึ่งกังวลกับผลข้างเคียงของวัคซีนนะเช่นท่านเห็นเขาเป็นโน่นเป็นนี่กันท่านก็กลัวมากเลยผมก็คิดว่าการฉีดวัคซีนใต้ผิวหนังเนี่ยอาจจะเหมาะสมกับท่านนะครับแต่ว่าท่านก็ต้องทราบไว้ด้วยว่าข้อมูลมันยังไม่เพียงพอนะครับถ้าจะไปฉีดผมคิดว่าถ้าท่านรู้ว่าข้อแรกข้อมูลยังไม่เพียงพอเรื่องของโดสเนี่ยยังไม่แน่นอนว่าโดสเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าเหมาะสมแล้วก็กระตุ้นภูมิต้านทานได้ดีนะครับท่านไม่สามารถบอกได้เลยนะครับว่าวิธีนี้มันดีเทียบเท่ากว่าหรือดีกว่าการฉีดแบบกล้ามเนื้อแต่แน่ๆคือผลข้างเคียงมันน่าจะน้อยกว่าในแง่ของเอ่อไข้ปวดเมื่อยตามร่างกายกรดไหลย้อนใจสั่นหัวใจที่มีปัญหาหรือว่าบางคนกังวลว่าเออฉีดเข้าฉีดเข้าเอ่อ กล้ามเนื้อมันอาจจะไปโดนเส้นเลือดแล้วเกิดปัญหาขึ้นมาได้อย่างเงี้ยเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจหรือเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบก็วิธีนี้เป็นวิธีที่น่าจะเหมาะกับท่านแต่ท่านก็จะต้องทราบเรื่องข้อจำกัดของวิธีนี้ด้วยนะครับแล้วผมก็อยากจะให้ประเทศไทยเนี่ยถ้าจะฉีดวิธีนี้จริงๆเนี่ยนะครับเก็บตัวอย่างไปเลยนะครับเก็บ ทำวิจัยจริงๆจังๆสำหรับคนซึ่งอาสาสมัครจะมาฉีดวิธีนี้นะครับเราจะได้มีข้อมูลแล้วถ้าประเทศไทยตีพิมพ์ข้อมูลนี้ออกไปเนี่ยนะครับแน่นอนว่า เราดังแน่ๆนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าประเทศไทยนักวิจัยเก่งเยอะมากนะครับแล้วก็น่าที่จะทำเรื่องนี้ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับแล้วถ้าเราทำเนี่ยเริ่มต้นง่ายๆก็ได้นะครับเริ่มต้นจากตัวอย่างสักพันตัวอย่างเนี่ยมันหาไม่ยากหรอกครับยังไงคนพันคนฉีดวิธีนี้จะต้องมีแน่ๆอยู่แล้วนะครับหรือว่าเราอาจจะเริ่มจากร้อยคนแล้วเริ่มตีพิมพ์อ่ะเป็นพันคนหลังจากนั้นก็ไปสู่การ การใช้ในโลกแห่งความเป็นจริงซึ่งจะต้องเป็นเฟสสามขึ้นไปนะครับซึ่งก็จะมีคนเป็นหมื่นคนซึ่งได้รับวิธีนี้จะใช้เป็นเข็มกระตุ้นหรือจะใช้เป็นเข็มที่ฉีดเป็น เข็มแรกหรือเข็มที่สองก็ได้นะครับอ่า ดังนั้นในตรงนี้เนี่ยก็โดยสรุปเลยนะครับเรื่องของการฉีดใต้ผิวหนังผมคิดว่ามันน่าจะดีกระตุ้นภูมิต้านทานได้ดีแต่เราจะต้องหาโดสที่เหมาะสมให้ได้สำหรับแต่ละวัคซีนก่อนนะครับแล้วก็ผลข้างเคียงที่เป็นเฉพาะที่น่ะมันน้อยกว่าการฉีดแบบเข้ากล้ามเออมันมากกว่าการฉีดแบบเข้ากล้ามครับคือเรื่องของอาการคันอาการที่ผิวอาจจะเปลี่ยนสีได้บ้างแล้วก็เรื่องของต่อมน้ำเหลืองอักเสบอาจจะมากกว่านะครับแต่ผลข้างเคียงชนิดที่เป็นแบบ systemic หรือทั้งร่างกายจะน้อยกว่านะครับจะน้อยกว่านะ อ่าตรงนี้ก็โดยสรุปก็ประมาณเท่านี้นะครับส่วนนอกเหนือจากนี้เนี่ยที่ท่านจะต้องระวังอย่างยิ่งเราต้องดูต่อไปก็คือการฉีดเนี่ยจะต้องฉีดโดยคนที่เขาฉีดเป็นนะครับ ฉีดเข้าใต้ชั้นผิวหนัง ผิวหนังมันจะต้องนูนขึ้นมานะครับ แล้วถ้ามันไม่นูนขึ้นมาเนี่ยนะ นะแล้วฉีดผิด ฉีดลึกเกินไป พอมันไม่นูนขึ้นมาเนี่ยนะครับ แล้วท่านจะทำยังไงต่อ คือฉีดซ้ำหรือเปล่า อันนี้ไม่มีใครตอบได้นะครับ นะ ไม่มีใครตอบท่านได้นะครับ ว่าถ้าฉีดพลาดลึกเข้าลึกเกินไป มันไม่เป็นตุ่มนูนขึ้นมา แล้วท่านจะทำยังไงต่อนะ คือปัจจุบันเราก็บอกได้แค่ว่าเออถือว่าฉีดเข้าไปแล้วกัน แต่ส่วนผลมันจะเป็นยังไงเนี่ยเราไม่รู้ แล้วตอบได้แค่นี้ท่านก็จะต้องดูเองนะครับ เราก็จะไปว่าคนที่เขาฉีดไม่ได้นะครับ เพราะว่าข้อแรกคือ การฉีดแบบเข้าชั้นผิวหนังเนี่ยมันยากกว่าการฉีดแบบเข้ากล้ามเนื้อนะครับ แล้วถ้าฉีดท่านคิดดูสิครับ ถ้าฉีดเข้ากล้ามเนื้อร้อยคนเนี่ยมันไม่ได้ยากมากมาย ปักแล้วฉีดปักแล้วก็ฉีดถูกไหมครับ ปักแล้วก็ดึงนิดนึงแล้วก็ฉีดง่ายๆนะฮะ แต่ถ้าฉีดเข้าใต้ชั้นผิวหนังท่านจะต้องใช้สายตาใช้ความรู้สึก เราก็ต้องปราณีตมากๆนะฮะ แล้วถ้าท่านทำไปร้อยคน มีโอกาสพลาดนะฮะ ทำไปพันคน <laughs> ต้องมีสักคนอะไรครับที่พลาดนะฮะ แล้วผมก็จะไม่โทษคนที่เขาฉีดเลยนะครับ เพราะว่าเขาอุตส่าห์มาฉีดให้เราเขาเหนื่อยนะครับ คนพวกนี้เนี่ยคือเขาต้องฝึกมาอย่างดีแล้วนะครับ ถึงจะฉีดแบบนี้ได้นะครับ พยาบาลฉีดยังยากเลย ผมยังฉีดเองยังลำบากแล้วสมัยที่ผมเรียนทำแค่เคสสองเคสเนี่ยโอเคแล้วทำเป็นร้อยเคสเนี่ยผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ อาจจะอาจจะพลาดได้นะครับ ดังนั้น ท่านที่จะไปฉีดก็ต้องต้องทราบตรงนี้นะครับ เราก็ต้องอย่าไปโทษซึ่งกันและกัน ถ้าเกิดว่าบังเอิญท่านฉีดแล้วเอ้ยมันลึกเกินไปมันไม่เป็นตุ่มนูนขึ้นมา อันนี้ ท่านก็ต้องยอมรับนะครับในการตัดสินใจของท่านนะ อย่าไปว่าเขานะโอเค วันนี้ก็มาไขข้อข้องใจให้หลายๆคนนะครับ เท่านี้นะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ